ค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้เขาก็สิพาท่านผู้ชม ทำเมนูแกงบอนนะคะ งามมากค่ะหวานมาก ลำเพิ่นจะขาวๆสีเลยค่ะท่านผู้ชม ลำจะขาวๆแบบนี้ แต่ว่าหวานมันเป็นพันธุ์ใหญ่ไหมค่ะ ตัดก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะตัดก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม เบื้องใบค่ะ นี่ค่ะ เอาอีก เอาอีกหนึ่งต้น เบื้องของเบื้องใบ ใบงามหน่อย ได้แล้ววันนี้ไปปอกนะคะ ปั้นอย่านาง
มันบ่อยาก
แมวปั้นห่าง
มันบอกมันบ่มุน
หอยแมว
ใช่ อุตส่าห์ซื้อมาสองตัวสี่สิบห้าบาทนุ่น
โอ้ย
ใช่
ก็ต้องมีร่องเอายาย
อุ้ยขอโทษ ยูซื้อมันบ่หันเลย
ไม่รู้กับมัน สากจำดีค่ะเพิ่ม เอาน้ำตัวนี้จำ
บอกว่าแมวสีอิ่มบ่ มาแม่
เครื่องปั้นห่าง
เต็ม
เออเนี่ยไว้ย่องเตะ
อืม นี่นี่ตามข้าวเดียวกับมุน
มามาวันนี้มันออกออกไปตาม ปอกเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมขาว งาม
ทำการล้างก่อน มามาล้าง บ้าน แต่บ่ไก่บ่กวางพากันขี่รถไปเอ้ยย่ำขำย่ำแรงโอ้แต่น้ำยังกินไม่เห็ดซูกันกินแค่นี้อันนี้มาเต็งเขากินเลยนะแล้วแม่นี่ถึงสามสี่หมื่นก็ต้องให้เหี่ย เอาเสียงของประเทศนะ เอาเสียงออก
บอกอันนี้ก็ได้ผักเอาก็ได้ อัดเอาออกก็ได้
เอาออกแล้ว
ผักไหม
คั่วเอาบอนนะคั่วเอา
มึงบอกมาขั้นตอนคั่ว
คั่วบอนบ่ต้องต้มคั่วเอา
บ่ต้มเลยค่ะบ่ต้มเลยท่านผู้ชมคั่วเอาคั่วหมายถึงว่าใส่น้ำน้อยๆมันก็สิยุบลง
คั่วขึ้นมาใหม่
สูตรนี้ว่าแซ่บกว่าสูตรอื่นติ
สูตรนี้มันสิแซ่บมันสิบ่จืดแกงแล้วมันสินัว
อืม บ่อันนี้น้ำเปล่าๆแม่นบ่บ่ใส่หยังแม่นบ่
ใส่น้ำเปล่า
บ่บ่มีบ่ใส่เกลือบ่ใส่หยังแม่นบ่
แต่ว่าน้ำร้อนค่อย แม่นน้ำร้อนเราค่อยเอาบอนลงใส่
น้ำเดือดแล้วเด้ท่านผู้ชมค่อยเอาใส่
เอาเอาน้ำใส่ประมาณครึ่งขันหน่อย
ทำน้อยๆ
ประมาณสองถ้วยไข่
อืม
แค่นั้นพอมันจะออกน้ำของมันเอง อัตโนมัติของมันเองไป ปล่อยไป อย่างมีหัวอาหารมัน โตแล้วเจ้าโซ่บอกเขาเลย ผมเดี๋ยว ที่นี่แหละเขาคนคนใดอีดีแหละเขาสั่นนะ ผมเมื่อไรอีดีเขาบอกว่าหรอกว่าใส่ ได้มันว่าได้อยู่ เรามันก็บอกไปขายเราไม่ได้ไปชั่งกิโลขายที่ละโลสองโลอย่าง
โทรบอกเขา
โทรบอกเขาเลยปลาปลาปลาพ่อคุณหรอกครับ เขาเสียลงมาใส่ที่เขาสินะเราเอาลง เราไปเห็นเจ้าเสียเลี้ยงเที่ยวเขารถ อันนี้ก็สิอยากกินนะมาทาน
ตำเครื่องนี่ค่ะนี่ นั่นเป็นอิหยังอ่ะ
อะไรเศษอาหารเขาจะไปแมวให้หมาเท่านั้น
อิหยังอะ
มาดู
ทำไมคือทอดปลาแดก
ประมาณสองช้อนของทัพพี
เลือดเข้มอะไรเด้อเลือดเข้มแน่
โอเคโอเค จบ
นี่เลือดแล้ว
แม่ไม่เห็นมันตรงไหน
ฮะ ให้มันแห้งติ
ถึงมาแล้ว มันขวมันขวมันมาตรง
แต่สิพ่อเอาเหรอ
ขั้นตอนทำอย่างกันด้วย เฝ้าไทย เอาลูกหมอจะเขาไทยใช่ไหม ให้ต้องล้นล้น
โอ้
เสร็จแล้วคือแกงตอนนี้ขั้นตอนสุดท้าย
ไฟใส่
จบ เดี๋ยวจะไปใส่ไปแต่นี่แค่หมอก็ใส่ไป
สุกแล้วท่านสุกแล้วอย่างอร่อยเลยว่าอย่างนี้ชิมแล้ว โอ้เบิ่งอายไหม
ผู้เขาได้เขาก็ได้อันนี้แม่นนี่วิ่งคนดวงคนบอกตุ้ยออกนี้จากเขาเขาไปถือโกงแก๊กเสีย
สุกแล้วค่ะท่านผู้ชมมายังแซ่บเลย นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะมากินน้ำกัน ค่ะท่านผู้ชมแกงบอนกับซุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หากินนะคะ
เฮ็ดมันต้องเฮ็ดครบวงจรเลยถ้าครบวงจรมันถือโกงคือกัน บ่มือนี่สิมันโกงบ่หลายบางคนก็บ่ให้ก็มีถามเห็นบ่อีสานมันด่า
มาค่ะกินน้ำกัน
ให้บ่เบิด